بسم الله الرحمن الرحيم.
ด้วยพระนามของอัลลอฮ์ ผู้ทรงกรุณาปราณีผู้ทรงเมตตาเสมอ ขอความสันติจงประสบแด่พี่น้อง ผู้ร่วมศรัทธา และพี่น้อง ที่มีชีวิตอยู่บนโลกนี้ทั้งหลาย เราจะมาทำความรู้จัก คำว่าอันอิสลาม หรือศาสนาอิสลาม คือศาสนาอะไรมีความหมายว่าอย่างไร อิสลามคืออะไร อิสลามคือ ศาสนาแห่งความสันติ เป็นศาสนาของอัลลอฮ์ พระผู้เป็นเจ้าแห่งสากลโลกพระผู้สร้างทุกสรรพสิ่งทั้งหลาย ผู้สร้างอาดัมและฮาวา และทรงบังเกิดจากทั้งสองซึ่งผู้คนอย่างมากมาย ดังนั้น มนุษย์ทุกคนล้วนแล้วมาจากอาดัม และอาดัมถูกสร้างมาจากดินอิสลาม คือศาสนาแห่งมนุษยชาติทั้งหลาย ในอดีต แต่มีผู้คนเริ่มออกห่างจากสัจธรรม และความรู้เริ่มสูญหาย พระองค์อัลลอฮ์ ได้ส่งบรรดาศาสนาทูตทั้งหลายในอดีตเพื่อเรียกร้องให้ผู้คนกลับไปสู่สัจธรรม และกลับไปสู่การกราบไหว้ต่อพระองค์เพียงองค์เดียวโดยให้เอกภาพต่ออัลลอฮ์ในการเป็นเจ้า เรียกร้องให้มนุษย์มายึดมั่นต่อพระองค์ ในการขอความช่วยเหลือ ขอความคุ้มครอง และวิงวอนขอจากพระองค์ เมื่อเกิดความยากลำบากและเรียกร้องไปสู่การศรัทธาต่อวันสิ้นโลก และวันแห่งการตอบแทนความดีและความชั่วพระองค์ได้กำหนด ให้สารแห่งอันอิสลามครอบคลุมสำหรับประชาชาติทั้งหมด ไม่ว่ามนุษย์หรือยิน ไม่ว่าอาหรับหรือคนไม่ใช่อาหรับพระองค์อัลลอฮ์ได้ดำรัสว่า และเราไม่ได้ส่งเจ้ามาคือมุฮัมมัด เว้นแต่เพื่อพวงบ่าวทั้งมวล ให้เป็นผู้แจ้งข่าวดี และเป็นผู้ตักเตือนแก่เขาพระองค์ได้ประทานคัมภีร์อัลกุรอาน ซึ่งเป็นคัมภีร์เล่มสุดท้ายจากบรรดาคัมภีร์ต่างๆที่พระองค์ได้ประทานลงมา เพื่อเป็นทางนำและความเมตตาให้แก่มนุษยชาติทั้งหลาย เป็นคัมภีร์เล่มเดียวที่พระองค์ทรงรักษา จากการถูกลดหย่อนเพิ่มเติมและบิดเบือนเป็นคัมภีร์ที่มหัศจรรย์มีความสวยงามในสำนวนโอหาร และเสนาะไพเราะ มีความรัดกุมของความรู้ในทุกๆด้าน เป็นโอรสและเป็นยารักษาร่างกายและจิตใจของมนุษย์อัลกุรอานเป็นคัมภีร์ที่ให้ทางนำและแจ้งข่าวดีแก่บรรดาผู้ศรัทธา ผู้ใดที่ปฏิบัติตามทางนำของอัลลอฮ์ เขาก็จะมีความสุขทั้งโลกนี้และปรโลก โดยที่เขารู้ถึงวิธีการมีชีวิตอยู่ในโลกนี้ และรู้ถึงแก่นแท้ของมัน รู้ถึงเป้าหมายที่อัลลอฮ์ ได้ทรงสร้าง รู้ว่าเกิดมาทำไม ตายแล้วจะไปไหน พระองค์อัลลอฮ์ ได้ส่งศาสนทูตคนสุดท้าย คือนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม เพื่อประกาศศาสนา และเพื่อเป็นแบบฉบับที่ดี และเป็นความเมตตาแก่มนุษย์ทั้งหลาย เป็นศาสนทูตที่ถูกรอคอย ในยุคที่ผู้คนเต็มไปด้วยความเขลา ความงมงายและความป่าเถื่อนท่านนบีนั้นมาจากตระกูลที่มีเกียรติที่สุดล้ำเลิศในมารยาท เป็นผู้ที่ถูกยอมรับในความสัจจะและความไว้วางใจ ไม่เคยพูดโกหกแม้แต่ครั้งเดียวในชีวิตของท่านเป็นผู้ที่มีความรัก ความห่วงใยต่อประชาชาติของท่านอย่างมากมุสลิม คือผู้ที่ศรัทธาต่ออัลลอฮ์ ผู้ที่ยอมจำนนตัวต่อพระองค์โดยการปฏิบัติตามข้อสั่งใช้ และละเว้นจากสิ่งที่ถูกสั่งห้ามอันอิสลาม ตั้งอยู่บนเสาหลัก5ประการ 1. คือการปฏิญาณตนยอมรับว่าไม่มีพระเจ้าอื่นใดที่ควรแก่การกราบไหว้นอกจากอัลลอฮ์ และยอมรับว่าท่านนบีมุฮัมมัดเป็นศาสนทูตของพระองค์ 2. การดำรงไว้ซึ่งการละหมาด 3. การจ่ายซะกาตแก่ผู้ยากจนและขัดสน 4. การถือศีลอดในเดือนรอมฎอน 5. การบำเพ็ญฮัจญ์ณเมืองเมกะสำหรับผู้ที่มีความสามารถ หลักศรัทธาในอิสลาม ในอิสลามมีความเชื่อและหลักศรัทธา6ประการ ประการที่1คือการศรัทธาต่ออัลลอฮ์โดยเชื่อว่าพระองค์คือผู้ทรงสร้างทุกสรรพสิ่งทั้งหลาย ผู้ทรงให้ทุกสิ่งทุกอย่าง เป็นผู้กำเนิดกิจการทั้งหลาย เป็นผู้ให้ปัจจัยยังชีพเป็นผู้ให้เป็นและให้ตายพระองค์ทรงมีพระนามอันสวยงามและคุณลักษณะที่สูงส่ง มนุษย์จึงต้องขอบคุณต่ออัลลอฮ์จากความโปรดปรานทั้งหลายเป็นบ่าวที่ดีต่อพระองค์โดยการกราบไหว้และการภักดีต่อพระองค์เพียงองค์เดียวเท่านั้น และพระองค์คือที่พึ่งของมนุษย์ในยามเกิดความยากลำบากประการที่สอง การศรัทธาต่อบรรดาเทวทูต มาลาอิกะห์เช่นยิบรีล คือผู้ที่ทำหน้าที่นำสารจากอัลลอฮ์ลงมายังบรรดาศาสนทูต ประการที่สาม การศรัทธาต่อบรรดาคัมภีร์เช่นเตารอตโตราที่ถูกประทานลงมาให้แก่ท่านนบีมูซา และอินญีลไบเบิลที่ถูกประทานลงมาให้แก่ท่านนบีอีสาคือเยซูซาบูตเป็นคัมภีร์ที่อัลลอฮ์ได้ประทานลงมาให้แก่ท่านนบีดาวูดเดวิดและคัมภีร์อัลกุรอานเป็นคัมภีร์ที่อัลลอฮ์ตะอาลาได้ประทานให้แก่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ประการที่ 4 คือการศรัทธาต่อบรรดาศาสนทูตที่พระองค์ได้ส่งพวกเขามาประกาศศาสนา เช่นท่านนบีอาดัม นบีนูฮ์ โนอาห์ นบีอิบราฮิม บารอฮัม นบียูซุฟ นบีมูซา โมเสส นบีอีซา เยซู และท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ประการที่ 5 การศรัทธาต่อวันสิ้นโลก ประการที่ 6 การศรัทธาต่อการกำหนดทั้งหลายมาจากอัลลอฮ์ บรรดาผู้ศรัทธาจะต้องยินดีในสิ่งที่พระองค์ทรงกำหนดเสมอ ขอบคุณในสิ่งที่ดีงามและอดทนกับบททดสอบ ทั้งหมดล้วนแล้วเป็นความดีและเป็นผลบุญ จากคุณลักษณะพิเศษของอิสลาม อิสลามคือศาสนาแห่งอัลลอฮ์พระผู้เป็นเจ้าผู้ทรงสร้างมนุษย์ ผู้ทรงรอบรู้ถึงสิ่งที่เป็นประโยชน์และสิ่งที่เป็นโทษแก่มนุษย์ เป็นศาสนาแห่งมนุษยชาติทั้งพวง เพราะทุกคนเป็นลูกหลานของอาดัมและอาดัมพระองค์ก็ทรงสร้างมาจากธาตุดิน เป็นศาสนาที่มีความชัดเจนรัดกุมทุกอย่างในชีวิตและการเป็นอยู่ของมนุษย์ในชีวิตของคนและครอบครัวและสังคมทั้งหมด เป็นศาสนาที่นำมาเพื่อคุณประโยชน์และเมตตาให้แก่มนุษย์ทั้งพวง และมาห้ามปรามจากสิ่งที่เกิดโทษแก่พวกเขา เป็นศาสนาที่มีความยุติธรรมให้ความเป็นธรรมต่อศัตรูและเพื่อนรักคนใกล้ชิดและห่างไกล เป็นศาสนามาให้ความสำคัญต่อสติปัญญา ด้วยเหตุนี้มีบทบัญญัติห้ามสุรายาเมาและสิ่งที่มาทำลายต่อสติปัญญาทั้งหลาย ศาสนาอิสลามเป็นศาสนาที่มารักษาไว้ซึ่งชีวิตของมนุษย์ มีบทบัญญัติห้ามการทำร้าย การรังแก และการละเมิดต่อผู้อื่น ห้ามการเข่นฆ่าผู้อื่นโดยไร้ธรรม มีบทลงโทษในการประหารต่อฆาตกร ผู้คนอยู่อย่างปลอดภัยและสงบสุขในบ้านเมืองที่ใช้กฎหมายอิสลาม เป็นศาสนาที่มาให้การดูแลเอาใจใส่ต่ออารมณ์ของมนุษย์ และสั่งใช้มันไปในหนทางที่ถูกต้อง หนทางที่เกิดประโยชน์และสร้างสรรค์ และห้ามใช้มันไปในหนทางที่เกิดความเสื่อมเสียและเกิดความวุ่นวาย เป็นศาสนาที่มารักษาเงินทองและสิทธิของมนุษย์ จึงมีกฎหมายห้ามลักขโมย และมีกฎเกี่ยวกับการตัดมือของผู้ขโมย หากเขาได้ขโมยถึงมูลค่าที่ศาสนาได้กำหนดเอาไว้ เป็นศาสนาที่มีการรักษาเกียรติยศ วงศ์ตระกูล จึงมีบทบัญญัติห้ามการละเมิดประเวณีและสิ่งลามกทั้งหลาย ที่จะนำมาซึ่งการเกิดลูกที่ผิดประเวณี หรือมีลูกที่ไม่รู้จักพ่อ หรือไม่รู้จักตระกูลของตัวเอง เป็นศาสนาแห่งความสะอาด ส่งเสริมให้รักษาความสะอาด สั่งใช้รับประทานในสิ่งที่สะอาด และห้ามรับประทานในสิ่งที่สกปรก ตามสิ่งที่ศาสนาได้ระบุไว้ เป็นศาสนาที่มาตอบสนองความต้องการและธรรมชาติของมนุษย์ สั่งให้ควบคุมกิเลส สั่งใช้ให้ผู้คนแต่งงานมีครอบครัว และสั่งให้รับผิดชอบต่อครอบครัวและให้ดูแลอบรมผู้ที่อยู่ภายใต้การปกครองด้วยดี เป็นศาสนาที่เรียกร้องไปสู่มารยาทที่ดีงาม ตั้งอยู่บนความง่ายดายและความเมตตา บทบัญญัติในศาสนาอยู่ในสายกลาง มีความสมดุลและพอดี ไม่หย่อนยานและไม่สุดโต่ง เป็นศาสนาที่เข้ากับทุกยุคสมัย ทุกสถานที่ไม่มีวันที่จะล้าหลัง เป็นศาสนาที่สมบูรณ์แบบทั้งในด้านหลักศรัทธา การปฏิบัติและมารยาทที่สวยงาม เป็นศาสนาของส่วนบุคคลและสังคม และเป็นศาสนาแห่งโลกนี้และโลกหน้า เป็นศาสนาแห่งความรู้ สั่งใช้กันให้มีการเรียนรู้และศึกษาค้นคว้า และใช้สติปัญญา ยกสถานะ และให้เกียรติแก่ผู้รู้ และตำหนิความเขลา ความงมงาย หรือการตามแบบลืมหูลืมตา เป็นศาสนาที่พัฒนาและมีวัฒนธรรมที่ดีงาม และสร้างความเจริญ ส่งเสริมให้พัฒนาในด้านวัตถุและทางด้านจริยธรรม พัฒนาทางโลกและจิตวิญญาณควบคู่กันไป เป็นศาสนาแห่งการเป็นพี่น้องที่แท้จริง ทุกคนจึงเป็นพี่น้องกัน มีความรัก ความสามัคคีกัน มีความเมตตา และความห่วงใยซึ่งกันและกัน ไม่มีการแบ่งชนชั้นวรรณะ ไม่มีการแบ่งแยกเชื้อชาติและสีผิว หรือแยกประเทศ มนุษย์ทุกคนมาจากอาดัม มนุษย์คนแรก และอาดัมถูกสร้างมาจากดิน คนที่มีความประเสริฐณที่อัลลอฮ์คือผู้ที่มีความยำเกรงและประกอบคุณงามความดี เป็นศาสนาที่ส่งเสริมให้มีความขยัน มีความเป็นระเบียบวินัย และตำหนิต่อความเกียจคร้าน และความวุ่นวาย สั่งใช้ให้การทำดี และห้ามปรามความชั่ว เป็นศาสนาที่นำมาเพื่อความสุขและความปลอดภัยของมนุษย์ทั้งโลกใบนี้และปรโลก โดยที่พวกเขาจะไม่สามารถหาความสุขที่แท้จริง และไม่มีหนทางใดไปสู่สวรรค์นอกจากด้วยกับอันอิสลามเท่านั้น พระองค์อัลลอฮ์ได้กล่าวว่า อินนัดดีนะอินดัลลอฮิลอิสลาม แท้จริงแล้วศาสนาณที่อัลลอฮ์ก็คืออันอิสลาม พระองค์อัลลอฮ์ได้กล่าวว่าและผู้ใดแสวงหาศาสนาหนึ่งศาสนาใดอื่นจากอันอิสลามแล้ว ศาสนานั้นก็จะไม่ถูกตอบรับจากเขาเป็นอันขาด และในวันอาคิเราะห์เขาก็จะอยู่ในหมู่ผู้ที่ขาดทุน ขอวิงวอนจากอัลลอฮ์ให้เราทุกคนได้รับทางนำและได้รับความสุขจากพระองค์อัลลอฮ์ด้วยเถิด อามีน